สวัสดีครับ เที่ยวไปเรื่อยเปื่อยกับ NaiKaiDang ผู้ชายแหลงกลาง นะครับ วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการทำน้ำจิ้มวาซาบนะครับ น้ำจิ้มวาซาบ ไว้จะกินกับ ซีฟู้ดนะครับ ไว้กินกับกุ้ง ไว้กินกับปลาหมึกนะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบ วัตถุดิบนะครับ ก็จะมีนะครับพริกขี้หนูนะครับอันนี้ผมใช้พริกขี้หนูสวนนะครับ ส่วนบางท่านก็อาจจะใช้พริกชี้ฟ้าก็ได้นะครับ ถ้าไม่ชอบที่จะทานเผ็ดนะครับ ก็จะมีกระเทียมนะครับ กระเทียมก็หั่นหยาบๆนะครับ เวลาไปเดี๋ยวเราไปตำมันจะได้ตำง่ายหน่อยนะครับ ก็จะมีมะนาวนะครับ อันนี้มะนาวผมคั้นแล้วนะครับนี่เป็นผมเอามาให้ดูนะฮะมะนาวเป็นลูกๆนะครับ เมื่อกี้จะเป็นมะนาวที่คั้นแล้ว นะครับ ก็จะมีนะครับผักชีนะครับ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดง แต่บางท่านอาจจะใช้ น้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ นะแต่ผมจะถนัดน้ำตาลทรายแดงมากกว่านะครับ แล้วก็จะมีน้ำปลานะฮะน้ำปลาทิพรสนะครับ ส่วนใครจะใช้น้ำปลายี่ห้ออื่นก็ได้นะไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็จะมีพระเอกของเรานะครับ ก็นี่นะครับ วาซาบินะครับ เดี๋ยวผมจะ นำส่วนผสมต่างๆมานะครับเดี๋ยวจะเอาไปตำนะครับ ส่วนบางท่านที่ไม่สะดวก หรือบางท่านที่ไม่ถนัดที่จะตำก็ใช้เครื่องปั่นก็ได้นะครับ เรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ก็อันดับแรกก็นะครับ พริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูก็ใส่พอประมาณอยู่ที่ว่าใครชอบทานเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะครับ ส่วนผมก็ประมาณสัก2 ช้อนถึง 3 ช้อนนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบทานเผ็ดนะครับ แล้วก็จะเป็นกระเทียมนะครับ นะครับ ก็กระเทียมก็ใส่ลงไป เดี๋ยวเรามา ตำกระเทียมกับพริกขี้หนูให้แหลกก่อนนะครับ พอเราตำให้พอแหลกนะครับ เราก็จะใส่ ผักชีนะครับ แล้วก็ใส่ผักชีลงไป พอใส่ผักชีลงไปเดี๋ยวเราก็ตำนะครับ เราก็จะใส่น้ำตาลทราย นะครับ ก็สัก 2 ช้อนนะครับ แล้วก็ตำให้พอน้ำตาลทรายมันละลายนะครับ พอน้ำตาลทรายละลายแล้วทีนี้เราก็ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับไอ้ทีนี้ก็ใส่มะนาวนะครับ ใส่มะนาว นะครับ ทีนี้เราใส่มะนาวนะครับคนให้เข้ากัน ไปก่อน นะครับ สีสันก็ น่าทานเลยนะครับ เพราะว่าเราใส่พริกขี้หนูนะครับเราให้ใส่พริกเขียวกับพริกแดงปนกันนิดหนึ่งนะครับเพราะถ้าใส่แต่เขียวอย่างเดียวมันก็จะออกสีเขียว มันดูไม่ค่อยน่าทานถ้าใส่สีแดงอย่างเดียวก็มันจะดูน่ากลัวไปสักหน่อยนะครับอันนี้เราก็ผสมกันออกมาก็สีก็ ค่อนข้างสวยงามนะครับ ทีนี้พอเราได้เสร็จเดี๋ยวเราก็ชิมดูนะครับว่ารสชาติ โอเคนะครับ รสชาติก็ใช้ได้อยู่ นะครับพอรสชาติมันใช้ได้อย่างนี้เสร็จทีนี้นะครับพระเอกของเรานะครับก็คือตัว วาซาบินะครับ แล้วก็ บีบวาซาบิลงไปนะครับ ถ้าพอประมาณนะครับ อันนี้ก็ กะเอานะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะ ชอบวาซาบิใส่เยอะก็ ใส่เยอะหน่อยบางท่านไม่ค่อยชอบก็อาจจะใส่น้อยหน่อยนะครับ แต่ผมเองก็ใส่เยอะหน่อยเพราะว่าผมว่าใส่วาซาบิเข้าไปแล้วมันทำให้รสชาติ มันจัดจ้านขึ้นมาอีกนะครับเวลาเราไปจิ้มกับ ซีฟู้ดไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลามันจะทานแล้ว มันซีดอะครับ นะครับ ทีนี้เราก็ ใช้ผักชีนะครับเนี่ยที่เหลือมาจากที่เราตำกับเมื่อกี้นะครับแล้วก็เด็ดใส่เล็กน้อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เป็นไงครับ สำหรับน้ำจิ้มวาซาบ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ